สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ ไปดูกันเลย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่ 3 นาฏศิลป์ศศลา 3.1 เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดศศลา ป.1/3 บอกสิ่งที่ตนเองชอบจากการดูหรือร่วมการแสดง การเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ ผู้ชมมีความสำคัญต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย ดังนั้นการชมการแสดงเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนั้น ผู้ชมจำเป็นต้องรักษามารยาทในการชมการแสดงนะคะนักเรียน การปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดีมี 6 ลักษณะคือ 1. ไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้อื่น 2. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 3. ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดง 4. ปฏิบัติตามระเบียบของสถานที่ 5. ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆนะคะ 6. ให้ความสนใจและมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนะคะ ครูแพรวจะมาอธิบายการปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดีทั้ง 6 ลักษณะ ให้นักเรียนทุกคนได้ฟังกันเลยนะคะ ลักษณะแรกไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้อื่น ในขณะที่นักเรียนชมการแสดงนะคะ เพราะจะทำให้ผู้อื่นเกิดความรำคาญ และอาจทำให้ผู้แสดงไม่มีสมาธิในการแสดงนะคะนักเรียน ลักษณะที่ 2 แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่ และเป็นการเคารพสถานที่นะคะ นักเรียนไม่ควรสวมหมวกขณะชมการแสดง และไม่ควรสวมกางเกงขาสั้น รวมถึงกระโปรงสั้นด้วยนะคะนักเรียน ลักษณะที่ 3 ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดง เพื่อที่นักเรียนทุกคนจะได้เตรียมตัวศึกษารายละเอียดของงานก่อนชมการแสดงนะคะ เช่น การอ่านเอกสารประกอบการแสดง เพื่อให้เข้าใจการแสดงได้ง่ายขึ้นนะคะนักเรียน ลักษณะที่ 4 ปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานที่นะคะ คือ นั่งประจำที่ก่อนที่การแสดงจะเริ่มนะคะ และให้เกียรติผู้แสดง โดยการปรบมือก่อนการแสดง และหลังจบการแสดงนะคะนักเรียน ลักษณะที่ 5 ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆนะคะนักเรียน เพราะจะทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นการทำลายสมาธิในการชมการแสดงของผู้อื่นด้วยนะคะนักเรียน ลักษณะสุดท้ายให้ความสนใจและมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดง เช่น สนุกสนาน หัวเราะ ปรบมือ เพราะจะทำให้ผู้แสดงแสดงได้อย่างเต็มที่ และมีกำลังใจในการแสดงนะคะนักเรียน กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนทำใบงานเรื่อง การปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ จากนั้นถ่ายรูปลงไลน์กรุ๊ป พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เย้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง การปฏิบัติตนเป็นผู้ชมที่ดี วันนี้นักเรียนทุกคนได้รับสาระความรู้มากเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน